กุศล อุ่นใจ อยู่ใกล้พี่ใกล้น้อง อยู่ในร่มเงาของพี่น้องทั้งหลาย ยาคูก็อุ่นใจ เห็นพี่น้องลูกหลานบ้านเมืองตุ้มหุ่ม มาไหว้พระมา ฟังเทศน์ฟังธรรมมาเดินจงกรมร่วม ก็เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศล อุ่นใจกับพี่น้องลูกหลาน ได้พากันมาเฮ็ดมาจัดมาทำ เฮาบ่ต้องพันถือกันว่าบ้านนั่นบ้านนี่ใด ในระหว่างที่เฮาสองบ้านเนี่ยยาคูก็ถือว่า เป็นพี่น้องกันหมด ได้มาเฮ็ดมาจัดมาทำ เอาพากันจัดมาน้ำสู่เจ้า กันได้มากันนี่
เวลาถ่ายนะถ่ายบอบ
น้ำปานะมา ก็ถือว่าได้ร่วมกันจัดร่วมกันทำ ที่ยาคูบ้ายเขามาใส่ป่าซ่า ป่าซ่านี่ก็พอถือว่าถ้าเฮาสองบ้าน สองบ้านร่วมกัน คันคิดเป็นครอบครัวก็เกือบประมาณพันครอบครัว พันหลังเฮือน ก็อุ่นใจ บ้านใหญ่ซื่อๆบ่มีคู่มีคนเข้ามาก็บ่อุ่นใจ นี่เห็นมาทั้งเด็กน้อยลูกหลานนักเรียน นอกจากนั้นก็ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ก็มาเบิ่งมา แย่งน้ำลูกน้ำหลานก็เป็นประโยชน์ ได้นำพาลูกหลาน ลูกหลานมันมา เดี๋ยวมันมาเฮ็ดมาจัดมาทำ การที่ได้นำลูกหลาน มันก็เห็นพ่อเห็นแม่เห็นพี่เห็นน้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เข้ามา ยามแมลงมันก็ไหลเข้ามา ถ้าเรามาคิดอย่างสั้นเราคิดเห็น คิดเห็นตามเรื่องตามราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่คนไหลไปฟังเทศน์ฟังธรรมค่ำมาก็ไหลเข้าไป ไปฟังเทศน์ฟังธรรมไป ประพฤติศีลปฏิบัติธรรมนำเพิ่น นึกมาแล้วก็กราบคืนเข้ามา ตื่นเช้ามาก็ไหลไปวัด ไปฟังเทศน์ฟังธรรมไหว้พระสวดมนต์ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้โอกาสสอนผู้มีสติ หมายก็ผู้มีปัญญา ก็สามารถที่บรรลุธรรมได้ บรรลุธรรมจนนับบ่ถ้วน เออ บรรลุในช่วง เออ ไปทำวัดเช้าวัดแลงไปช่วง เออ ฟังเทศน์ฟังธรรมลางเทื่อเพิ่นก็ไป เทศน์ไปแสดงเวลา เพิ่นไปฉันในหันไปฉันในนี่ มันเป็นกุศล อันนี้มันเป็นกุศลเป็นเครื่องดึงจ่องดึงดูดกัน บัดนี้ยาคูก็ได้นำหมู่คณะเออ เรียกว่าพากันออกตะเวน ตะเวนไปหาเทศหาแนะนำพร่ำสอนก็ได้พี่ได้น้อง กันมาสอน ความจริงสอนอันไทเฮานี่มันมันอยู่ใกล้ ซุ่มเพิ่นได้มาผ่าข่าวหมู่นี้ มากัน เรียกว่าทั่วสารทิศตั้งฮอดเมืองอุบกอุบลฮอดเมือง เอ่อทางมุกดาหารนิคมคำสร้อย ทางอุบลทาง สกลมาทาง ท่าอุเทน มาร่วมกันหลายบ้าน บ้านละคนสองคนเรียกว่าผู้ใดได้ข่าว ก็มาประพฤติปฏิบัติ คันเฮาเว้าพื้นเฮาทางไปทางหน้า อันนี้แหละเนี่ยครูฮูเทศไปเว้าเว้าพื้น เว้าพื้นว่าเฮาสิไปทางหน้าก็สมมติว่าเฮาตายนี่ก็ได้หยังไปนำบ่ได้หยังจักอย่าง เทศอยู่เรื่อยซุมครูบาอาจารย์ก็ดี แต่ว่า ไปอยู่บ้านท่าควายปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าข้าเจ้าเป็นคนมักเว้ามักหยอกกันเป็น เออในระหว่างผู้เฒ่า กับคนรุ่นๆกันนี่ละบ่แม่นเฒ่า ลื่นกันบันไดดอกเพิ่นก็ลื่นปีสองปี สามปีซุมนั้นก็ดี กับผู้เฒ่าผู้ชายยามนั้นปะมาเล่นมาซุ่มกันปะมางวน เออยามมีเวียกมีงาน แล้วอยู่มาเมื่อนึงเลยอีตาตาพ่อเฒ่าแอ้งแล้วพอเป็นคนเว้า เว้าเล่นเว้าคือเว้าเป็น ติ บักติเอ้ย เอานี่ไปถวายอาจารย์แดงนะแม่นี่ พ่อเฒ่าแอ้งแล้วพอเป็นคนเว้าเป็นเออ เว้าหยอกหมู่เป็น อีตาทอกตาทอกในเราพอเป็นคนคนรวยอยู่กับแม่น เออมีโรงสีมีหมูมีงัวมีควายมีรถ เออโรงสีเราก็มีไปเลี้ยงหมูพร้อมหมูก็ เป็นสาวสามสิบนอกจากเลี้ยงหมูแล้วผัดยังมีงัวมีควายตื้มอีกเออ อีตาทอกอันนั้น แต่ว่าคันว่าไปมันมีเวียกวัดเวียกว่าแล้วสิ่งชอบ บ่ค่อยได้ไปน้ำมูดุดอก ลางเทื่อก็สามเทื่อสี่เทื่อก็ฮ้อนลางเทื่อก็ว่าแต่ค่านั้นค่านี้ เออ แต่ว่างานคนตายเราไปบัดนี่ ก็อีตาแอ้งเราสิเว้าหยอก เพราะกันตัดหีบตัดโลง เออตัดหีบตัดโลงขูดขาดคือขาดแล้วอ้าว โอ้โลงหมอนี่ก็ใครอยู่ฉันหมอนี่มันตาย ก็โลงมันบ่ได้เฮ็ดไงกระดอกกระเดี้ย เท่าทอกเราพออยู่หันเลยบัดนี้เนาะ ก็เว้าหยอกเท่าทอกแล้วบัดนี้เท่าแอ่งเออใครอยู่ว่าสันหมู่บ้านเมืองเพิ่น บัดหมอทอกตายดอกเฮาเราคิดยากก่อนจักสิเฮ็ดแนวใด หมอทอกมันก็สิเท่ากันนี่ดะว่าเพราะว่าบ้าว่าสันท่อแน่ได้ โรงสีมันเด้ว่าซั่นนี่ รถมันเด้หมูมันเด้ควายมันเด้ นี่แต่แอ่งเราว่าโอ้ ไปสิได้เอาไปก็ดอกกระเดีย โยมันได้เอาไปได้ของหมอทอกเขามันค่าได้ว่าซั่น เบิ่งไปวัดไปว่านี่มันก็ยังบ่อยากมาซ้ำนี่มัน ขึ้น นั่นว่างานเป็นงานตายซื่อดอกว่าเราว่าแต่แอ่งเราห้างเว้า คำเขาเจ้าเคยเว้าหยอกกัน ถ้าเขาสิเอาไม้ใส่มาให้กระโลงให้มันมาใส่หมูแด่ใส่ งัวใส่ควายใส่โลงสีมันใส่รถมัน อันนั้นเป็นเชิงที่ว่าเว้าหยอกกันเว้าเรียกว่า เว้าคล้ายๆกับว่าเรียกว่าซับปะยอกเนี่ย ตอกตอนกันไว้เออมันสิเอาไปน้ำคือมันสิเอาไปน้ำมด เพราะฉะนั้นเรามาคิดมาอ่าน อ่าพี่น้องบ้านเมืองมาคิดมาอ่านในเรื่องน้ำมูนี่ล่ะ เออมันละเป็นไปตามเหตุตามการตามนั้นมันเฮาก็คัน คันเฮาคิดให้มันกว้างมันไกลโอ้กะเฮากะอายุ อายุรุ่นปุ่น ห้าหกสิบล่ะแต่ว่าหกสิบในไผก็ยังว่ายังว่าไผบ่ทันเฒ่าได้เนาะ อ่าซ้ำลูกซ้ำหลานเขา สามสี่สิบห้าสิบหมู่นี้ก็ยังเออเอาปะเขาซะก่อนซะแต่ว่าห้าสิบขึ้นมาแล้วก็อยากพอ อยากพอสลูดเดี๋ยวละเด้อ อยากพอสลูดเข้าวัด เรียกว่าปรับปรุงกายปรับปรุงใจเฮา มันคิดบ่ทัน บัดมันบ่เป็นอันใดมามันสิคิดบ่ทัน ผู้ข้าว่าย่ามันคิดบ่ทัน เพราะว่าเขาเอาหยังไปนำบ่ได้จักมิตรคันมีเงินมีคำมีลูกมีหลาน กับลูกหลานนั้นมันก็บ่ไปนำเฮาได้ เออว่ายังเก่งมันก็มาส่งฮอดผีปราสาทนี่แล้วกันมันก็แล้วแหละ มันมาส่งฮอดปราสาทแล้วมันก็เมื่อ มันสิเอาหยังแด่บัดนี้ให้เฮา ก็คือไอ้คู่สร้างมันเทศอยู่นี่ซะเนาะ เอาเงินให้บาทเนี่ยใส่ปากให้บาทนึงก็มาญาติเคียกันมาด่าแม่ตื้มซ้ำด่าพ่อตื้มซ้ำว่าอีพ่อบ่แพง โตอีแม่บ่แพงโต มาขี้ที่เขาลงหาเรื่องด่าเฮาตื้มซ้ำ เออ เพราะฉะนั้นแต่ว่าอันนี้ก็อ้าวพอกันคิดเบิ่ง เนี่ยคู่นี่ก็เฒ่าแล้วได้เจ็ดสิบสองอะไรนี่เออเจ็ดสิบสองอะไรมันสิอยู่อีกได้จักปี แต่ว่าได้เท่าได้ปีก็ย่าดอกมันมันก็บ่เท่าไรดอก อยู่เท่าใดก็ย่ามันมันก็บ่บ่เท่าใด บัดนี้เป็นหยังว่าบ่เท่าใด คือว่ามันอยากหมดแฮง มันบ่คือยังนุ่มยังน้อยคันยังนุ่มยังน้อยแม้แต่เทศนี่ก็ อัน ชั่วโมงนึงนี่ก็ยังบ่ทันคักปานใดซ้ำคันได้ยืนใส่แล้วก็เรียกว่าคันนั่งใส่ก็ดิ คันชั่วโมงที่สองนี่ก็แห้งเสียงคือจังว่าแห้งแจ้งแห้งหันขึ้น ชั่วโมงนึงบ่บ่ทันหันเสียงชั่วโมงที่สองนี่เอาโลดบัดนี้สิเร่งเขาเท่าใดก็ได้ อันคู่มือนี่มันเราเทศนี่มันบ่ได้พอสาวนาทีเด้ ห้านาทีสิบนาทีเสียงมันสิอ่อนลงอ่อนลงล่ะ คันแม่นเอาก็มันเสื่อม หมดลม เมาเลยเสียงสุดเสียงสวยครับ บ่มีฮอดลมหันใจน้ำก็ฝืดฮอดแฮดฮอดแฮดลังเถื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าเออพี่น้องทั้งหลายก็คันสมมุติว่าเนี่ยคู่ตายแล้ว พระทางอื่นก็ยันมันหายากอยู่ได้ หายากอยู่ผู้ที่จะพอมาเว้ามาเทศก็เออคือเฮาเห็นนั่นล่ะเอ้า คันมาเว้าก็เว้าคือเฮาเห็นซะ เฮาตั้งวัดป่านี่มาตั้งแต่ปีใดนี่ แม่นตั้งแต่จากพ่อมกับค่อยวัดตั้งวัดพระ ใหญ่ค่อยพุ่นบ่หั่นเนาะใกล้ๆไล่เลี่ยกันหั่นล่ะ ก็บ่มีผู้ใดพาเฮ็ดจบเจือได้ครูบาอาจารย์ก็บ่ขาดอยู่ แต่ว่า เพิ่นก็บ่ได้พาให้เฮาเฮ็ดหยัง